เนี่ยได้เป็นตัวหมวกแล้วนะ ทีนี้จะมีคนชอบถามว่าป้าคะถักกี่แถวคะ บางทีแต่ละแถวของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะ ส่วนใหญ่ป้าจะใช้วิธีแบบนี้เอาค่ะ เนี่ยกางมือแล้วป้าก็ วัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ แค่ด้านบนของหมวกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีตรงขอบมันอีกสำหรับพับนะคะ หรือโดยปกติก็ประมาณ แปดถึงเก้า นิ้วจากด้านบนลงมาถึงขอบรวมขอบด้วยนะคะ แปดถึงเก้า นิ้ว จบแถวก่อนนะคะ ก็จะจบแถวเหมือนเดิมตรงนี้แหละ ดึงรอหอขึ้นมาแล้วโซ่หนึ่ง คราวนี้จะทำลายขอบนะคะ ก่อนจะไปถึงขอบก็ ทำ X ไปก่อน สองแถวค่ะ X ลง ไปทีละหลักทีละหลักแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย แล้วตรง ตรง เอ่อ โซ่ก็ลงไปด้วยนะคะ เนี่ย ถัก X ไปสองรอบค่ะ ลงไปในช่องด้วย แล้วก็ลงด้านบนของหลักด้วย อย่างนี้นะคะ ไปทีละหลักเลยค่ะ ป้าก็จะถัก X ไปสองรอบค่ะ ป้าถักมาได้ครบรอบหนึ่งแล้วนะคะ เวลาจบเราก็จบที่ X แรกนะคะ เนี่ย ดึงรอหอขึ้นมา แล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งเสร็จแล้วก็ลงที่เดิม นี่ แล้วก็ถักไปอีกรอบหนึ่งค่ะ มาจบให้ดูเฉยๆ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีปัญหากันเวลาจบนะคะ เวลาถักไปเนี่ย ส่วนใหญ่จะถักได้ ได้มาแล้วนะคะ ก็ได้มาสองแถวแล้วเรียบร้อย ก็จบแถวเลยค่ะ จบที่ X แรกเหมือนเดิม ดึงรอหอขึ้นมาแล้วก็ขึ้นโซ่สาม คราวนี้ถักเป็น F ค่ะ เราก็จะทำลายขอบเหมือนกันกับ เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูนะคะ เราก็ทำ F ไปเรื่อยๆเลยค่ะ หนึ่งรอบ นี่นะคะ ลายขอบก็จะประมาณนี้นะคะ เป็น F ก่อนหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเราเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังอีกสองรอบนะคะ แล้วก็จบด้วย X อีกสองรอบค่ะ แล้วก็ทำ F ไปก่อนหนึ่งรอบนะคะ พอหนึ่งคอ ถัก F ไปอีกหนึ่งรอบค่ะ ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ ก็จบแถวค่ะ จบแถวนี้นะคะ โซ่หนึ่งสองสามเนี่ย แทงโซ่ที่สี่เนี่ย แทงลงไป ดึงหลอหอขึ้นมา แล้วก็ขึ้นเกี่ยวหน้าเป็นหลักแรกเลยนะคะ เกี่ยวที่โซ่สามเลยเป็นหลักแรกนะคะ เกี่ยวแล้วก็ต่อด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ไปเกี่ยวข้างหลัง แล้วก็เกี่ยวหน้าสลับกันไปเรื่อยๆค่ะ เกี่ยวหลัง เกี่ยวหน้า นี่ อย่างนี้นะคะ ก็จะทำเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังไปอีกสองแถวแบบนี้ค่ะ ครบหนึ่งแถวแล้วนะคะ พอเวลาจะจบก็จบตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ นี่เราดูอันนี้ ลายเกี่ยวหน้าใช่ไหม เรามาจบตรงนี้ค่ะ เนี่ย จบที่ลายเกี่ยวหลังนั่นแหละค่ะ จบ แทงลงไปแล้วก็ดึงรอหอเดี๋ยวมันมาชิดกันเอง นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นที่ลายเกี่ยวหน้าเลยค่ะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ ไปเกี่ยวหลัง แล้วก็ถักไปอีกรอบนึงค่ะ พอถักอันนี้อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ตอนจบก็ต่อด้วย X อีกสองแถวค่ะ ลายนี้ได้หมวกใบใหญ่พอประมาณเลยนะคะ ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าลายปกติที่ป้าทำ คือลายนี้ยังไม่เคยทำไง คิดคิดลายมาแล้วยังไม่ ยังไม่เคยทำ ก็เลยขึ้นต้นไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด หลัก ตอนเริ่มต้นเนี่ย ตรงเนี้ยขึ้นต้นไว้ ยี่สิบเอ็ด หลักลองไว้ก่อน จริงๆแล้ว พอถักออกมาเป็นใบแล้วเนี่ย คิดว่าขึ้นต้น ยี่สิบ หลักก็น่าจะได้นะคะ ได้ทั้ง ยี่สิบ ได้ทั้ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ก็จะได้ใบใหญ่กว่าหน่อยนึง เนี่ยป้าเอาเทียบกับ เทียบกับลายที่เคยถัก ลายนี้มันจะหนากว่าด้วย เนี่ย ต้องเอาลายนี้ไว้ด้านบน เนี่ยค่ะ มันจะใหญ่กว่ากันนิดเดียว นิดหนึ่งแค่นี้ค่ะ นิดเดียว แต่ว่าความหนาจะหนากว่า มันหนาด้วยลายอะค่ะ เพราะว่าตรงนี้เราเกี่ยว สองครั้ง สองครั้ง หลักละสองครั้ง มันก็จะหนากว่า แล้วก็เปลืองไหมมากกว่านะคะ อันนี้ใจหนึ่งกำลังจะหมดนะคะ เหลืออยู่นิดนึง กำลังลุ้นอยู่ว่าจะพอไหม ไม่น่าพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมี X อีกสองแถว ไม่น่าพอ ไหมคาอยู่ในเก้าอี้อีกนิดนึง ก็ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าบางทีอย่างเงี้ย เวลาลูกค้าทักมาถามก็จะถามว่า หมวกใบหนึ่งใช้ไหม ใจหนึ่งพอไหม มันบางลายมันก็พอค่ะ บางลายมันก็ไม่พอ ขึ้นอยู่กับลายที่เราเลือกด้วย ถ้าแบบลายที่ไม่เปลืองไหม ไอ เอฟ ธรรมดาไม่มีเกี่ยว ไม่มี ไม่มีเกี่ยว ไม่มีพัน ไม่มีเกี่ยวซ้ำสองสามรอบอย่างเงี้ย มันพอค่ะ แล้วก็เหลือด้วย แต่ถ้าลายที่หนาๆ เกี่ยวไปเกี่ยวมาพันไปพันมาเงี้ย มันก็อาจจะไม่พอ ก็ อาจจะขาดอยู่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครบรอบแล้วค่ะ ไม่พอหรอก เกือบหมดแล้ว เหลือเหลือไหมอีกนิดหนึ่ง <laughs> จบหลักนี้เลยนะคะ เหมือนเดิม แทง ดึงรอหอขึ้นมา โซ่หนึ่ง แล้วก็ X ไปอีกรอบหนึ่ง หมดแล้วนะคะ ได้ไหม เนี่ย ไหมใจหนึ่งได้แค่นี้ค่ะ ก็คือขาดไปอีกแถวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าต้องไปหาไหมมาต่ออีกแถวหนึ่งนะคะ อีกนิดนึงก็จะเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยนะคะ ได้เป็นใบก็ประมาณนี้แหละ เนี่ยเวลาป้าวัด ป้าวัด หมวกป้าก็จะประมาณนี้ แล้วก็ต่อตรงนี้ก็เป็นชายเอาไว้พับขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็ประมาณแปดนิ้วถึงเก้านิ้วอะค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ เราก็ลองใส่ดูอะค่ะ ถ้าถักมาถึงตรงนี้เราก็ลองใส่ดู มันก็จะประมาณ ตรงนี้ตรงนี้จากตรงนี้มาถึงตรงเนี้ยขอบมันจะอยู่เหนือเหนือคิ้วนะคะเหนือคิ้วประมาณเซนหนึ่ง แล้วก็พอต่อตรงนี้เวลาใส่มันก็พับขึ้นได้พอดีพอดีมันก็จะยาวๆหน่อย ลายก็ไม่ยากลองไปทำกันดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ก็ได้หนึ่งชิ้นงานแล้วนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ